สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ รายการของเรานะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย ที่จะนำพระวจนะคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาถึงคุณผู้ฟัง ถึง หน้าจอมือถือนะครับ จนถึงบ้านคุณผู้ฟัง ให้เราได้ใคร่ครวญพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับคุณผู้ฟังครับ ถ้าเกิดว่าเราให้พระคำของพระเจ้าเต็มล้นอยู่ในใจของพวกเรานะครับ เราก็จะมีพลังในการดำเนินชีวิตนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยเปรียบเสมือนดาบ เมื่อเรารับถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามา พระคำที่เสมือนดาบเนี้ยก็จะตัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตของเรานะครับ ผมก็มีความรู้สึกดีใจนะครับ ที่คุณผู้ฟังได้มาศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันกับเราในวันนี้นะครับ ซึ่งเราจะใช้เวลาไม่นานเลย ที่จะได้นำถ้อยถ้อยคำของพระองค์มาให้ได้จดจ่อกันนะครับ การที่เราได้อ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยก็เป็นการอนุญาตนะครับ ให้เวลาแห่งฟ้าสวรรค์ได้พูดกับพวกเรานะครับ ให้เรามาดูด้วยกันนะครับ ในข้อพระคัมภีร์ในพระธรรมโรมบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบสาม นะครับ พระธรรมโรมบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบสาม นะครับ ได้กล่าวเอาไว้ว่า ขอพระเจ้าแห่งความหวัง ทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ให้เรามาจดจ่อดูคำว่าเปี่ยมด้วยความหวังนะครับ เปี่ยมด้วยความหวัง เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นคำที่มีพลังมากเลย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณผู้ฟังคืออยากจะให้คุณผู้ฟังนะครับ ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใดๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็พระเจ้าอยากให้คุณผู้ฟังมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมในใจอยู่เสมอ เปี่ยมด้วยความหวัง ความหวังเนี่ยเป็นสิ่งที่มีพลังมากในชีวิตของเรา เมื่อเรามีความหวังอยู่ในใจของเรา ไม่ ไม่ว่า ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็จะไม่สามารถมาหยุดยั้งเราได้ ไม่มีอะไรที่จะทำให้ มาดึงให้เราถอยหลังลงไปได้ แล้วก็จะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งขัดขวางชัยชนะของเราได้ นี่ก็คือเหตุผลนะครับ ที่พระเจ้าต้องการให้เรานั้นเต็มเปี่ยมล้นไปด้วยความหวังในหัวใจของเราอยู่เสมอนะครับ วันนี้ผมอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณสามารถมีความหวัง ที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นในใจของคุณผู้ฟังได้ คือบางคนเขาไม่เข้าใจความว่าคำว่าความหวัง ไม่เข้าใจว่าความหวังนี่มันคืออะไร คือความหวังในที่นี้ที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์เนี่ย ไม่ใช่ความหวังอะไรลมๆแล้งๆนะครับ ตามความปรารถนาของผู้คนทั่วไปที่เขาไม่มีพระเจ้า คือ คนที่ไม่มีพระเจ้าเนี่ยเขาก็เหมือนกับหวังว่าอยากจะมีสิ่งนั้น อยากจะมีสิ่งนี้ในชีวิต แต่ถ้าเราดู จากพระคัมภีร์นะครับ คือ คำว่า ความปรารถนาฮะ การแค่มีความปรารถนาอย่างเดียวเนี่ย พระคัมภีร์ไม่ถือว่าเป็นความหวังนะครับ แต่ความหวังเนี่ยมีพลังมากกว่า ความปรารถนาซะอีก แล้วอันนี้ก็คือความหวังตามแนวทางของพระคัมภีร์ ความหวังก็คือเป็นการคาดหวังถึงสิ่งดีๆว่าจะเกิดขึ้น ตามถ้อยคำของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังฟังดีๆนะครับ ความหวังตามแนวทางของพระคัมภีร์ คือเป็นการคาดหวังถึงสิ่งดีๆว่าจะเกิดขึ้น และสิ่งดีๆนี้นะครับ ถูก เขียนกำหนดไว้ตามถ้อยคำของพระเจ้า คือเป็นพันธสัญญาของพระเจ้านะครับ ผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความหวังก็คือการที่เราคาดหวังอย่างเต็มเปี่ยม ตามไม่ใช่ตามใจแล้วนะ เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าบอกเอาไว้ว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นยังไงล่ะครับ ความหวังของเราก็คือมันไม่ใช่แค่ความฝันความปรารถนาส่วนตัวที่เราคิดเองเออเอง เพราะว่าแค่ความปรารถนาอย่างเดียวเนี่ย คือความปรารถนานั้นมันไม่มีพื้นฐานหรือหลักการอะไรให้ยึดเกาะเลย แต่ความหวังของเราเนี่ยมีที่เกาะ คือความหวังของเราเนี่ยเราไม่ได้คิด ขึ้นเอง แต่เราหวังเพราะว่าเมื่อเราได้อ่านถ้อยคำของพระเจ้า คือเราได้อ่านพันธสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าสัญญาไว้ว่าพระเจ้าจะให้เกิดสิ่งดีขึ้นกับเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยความหวังของคริสเตียนเนี่ยเป็นความหวังที่ไม่ได้คิดขึ้นเอง แต่เป็นความหวังที่ไปยึดอยู่กับคำสัญญาของพระเจ้า คือเหตุผลที่เรายังกล้าหวังในสิ่งดีๆได้อยู่เสมอเนี่ย เพราะอะไรครับ ถ้อยคำพระเจ้าบอกเอาไว้ไง มีคนรับรอง ถ้อยคำพระเจ้าสัญญาเอาไว้ เพราะถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยนะครับเต็มไปด้วย คำสำคัญมากมาย เกี่ยวกับทุกทุกด้านในชีวิตของเราเลยนะครับ เมื่อพระเจ้าพูดอะไรบางอย่าง ไว้นะครับ ก็หมายความว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน นี่ก็คือเหตุผลที่ ความหวังของเราคริสเตียน มีความหมายมากกว่าความปรารถนาเฉยๆที่มนุษย์ปรารถนาขึ้นมาเอง แต่ความหวังของเราเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของคำสัญญาของพระเจ้า ลองคิดดูนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณผู้ฟังกำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่บ้าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณผู้ฟังกำลังเจอสถานการณ์อะไรที่ มันอาจจะดูเป็นปัญหาใหญ่โตในชีวิตหรือเปล่า แต่ นะครับ เอ่อด้วยรูปแบบของความหวังเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังนะครับ สามารถที่จะหวังโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เลย ลองคิดดูนะครับอย่างแรกเลยก็คือเมื่อคุณผู้ฟังรู้และได้สัมผัสเสมอว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในคุณผู้ฟังมันก็มีความหวังเกิดขึ้นในใจแล้วล่ะครับทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าเราได้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับไม่รู้ว่าคลื่นจะซัดไปทางไหน มาทางไหนหรือเปล่า แต่ว่าเพราะเรารู้ความจริงจากการเปิดเผยโดยพระวจนะของพระเจ้าว่า พระวิญญาณพระเจ้าผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดนั้นอยู่กับเรา เราก็สามารถที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เมื่อคุณผู้ฟังมีจิตสำนึกอยู่เสมอว่าอยู่เสมอว่า พระวิญญาณพระองค์นี้อยู่กับเรา เป็นผู้ที่รู้ทุกอย่าง เป็นผู้ที่สามารถทำได้ทุกอย่างไม่มีอะไรขัดขวางความยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณของพระเจ้าพระองค์นี้ได้ ตอนนี้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่เที่ยงแท้แต่พระองค์เดียวอยู่กับคุณผู้ฟังแล้วครับ ดังนั้นนะครับ คุณจะไม่หมดหวังเลยถ้าคุณทราบความจริงเนี่ยเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่ตามลำพังกับตนเองที่มีขีดจำกัดในฐานะที่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราเสมอ และพระองค์ก็กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของคุณผู้ฟังซึ่งจะแน่นอนครับเป็นชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแน่นอนนะครับ เมื่อคุณผู้ฟังเชื่อในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะไม่มีอะไรเลยที่จะทำให้คุณหมดหวังในความเป็นจริงแห่งพระวจนะได้นะครับ คุณผู้ฟังจะมีความหวังเต็มที่เต็มเปี่ยม หลายๆคนเนี่ยนะครับเขาดำเนินชีวิตด้วยความหมดหวังไปแล้วอะคือเขามองดูสถานการณ์ของตัวเองเขาก็มองดูแต่เฉพาะสิ่งที่เขาขาดแคลนไง เขาไม่มี เขาก็รู้สึกว่าตัวเองหมดหวังนะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่เขาหมดหวังนะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปเอาเอาความความหวังของเขาหรือความปรารถนาส่วนตัวของเขาไปยึดมั่นกับอะไรดี เขาไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยวในชีวิตเลย แต่ชีวิตของเราคริสเตียนไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เรามีพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ เรามีพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราใช่ไหมครับ เรามีคำสัญญาของพระเจ้า มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็เลยไม่มีเหตุผลที่เราจะหมดหวังยังไงล่ะครับ เมื่อเรายังมีความหวังอยู่ในใจ มันก็จะมีความมั่นใจว่าสิ่งดีๆที่ถูกเขียนไว้ในพระคัมภีร์จะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน คือเราจะมีความมั่นใจว่าสถานการณ์ยังไงแม้จะดูยังไม่ค่อยดีในตอนนี้ ยังไงสถานการณ์มันต้องเปลี่ยนไป มันจะมีความมั่นใจว่าพระเจ้าผู้ทรงถืออนาคตของเราไว้เนี่ยในมือของพระองค์ พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา พระองค์จะค่อยๆนำเราก้าวไปทีละขั้นละละขั้นนะครับ จนถึงแผนการแห่งความสำเร็จของพระองค์มากขึ้นในชีวิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับให้เรามาดูด้วยกันนะครับ ในส่วนแรกของตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือพระคำได้บอกเอาไว้ว่าพระเจ้าแห่งความหวัง พระเจ้าแห่งความหวัง เห็นไหมครับ พระเจ้าพระองค์นี้เป็นพระเจ้าแห่งความหวัง เมื่อเราจดจ่อชีวิตของเราที่พระเจ้า คือไม่ได้จดจ่อที่สถานการณ์ เราจะมีความหวังครับ เพราะว่าพระเจ้าพระองค์นี้เป็นพระเจ้าแห่งความหวัง มันก็เหมือนกับว่าเวลาที่คุณกระโดดลงไปในน้ำ ยังไงยังไงตัวคุณก็จะเปียกแน่นอน ถ้าคุณกระโดดลงไปในกองไฟ มันชัวร์เลยครับ <laughs> ว่าเราโดนเผาแน่นอนนะครับ มันก็เหมือนกับการที่ถ้าเราได้ใช้เวลาจดจ่อกับพระเจ้า จดจ่อที่ถ้อยคำที่สัญญาของพระเจ้าว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่างแน่นอน นี่ก็จะมีความหวัง เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความหวัง เมื่อคุณจดจ่อที่พระเจ้ายังไงก็ตาม คุณก็จะมีความหวัง เหมือนกับที่ผมเปรียบเทียบว่าถ้าลงน้ำยังไงก็เปียกแน่นอน ถ้าจดจ่ออยู่กับถ้อยคำของพระเจ้า คำสัญญาของพระเจ้ายังไงก็มีความหวังนะครับ คุณก็จะมีความหวังได้อยู่เสมอเลย เพราะเมื่อคุณได้ใช้เวลากับพระเจ้าแล้ว ความหวังมันจะยังทำงานอยู่เรื่อยๆ มันก็เหมือนกับตราบใดที่เรายังไปแช่อยู่ในน้ำอะ เราก็ยังเปียก ตราบใดที่เรายังใช้เวลาอยู่กับถ้อยคำของพระเจ้า ความหวังก็ยังจะทำงานในจิตใจของเราอยู่เสมอนะครับ ผมอยากจะท้าทายคุณผู้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะยังไง ขอให้คุณผู้ฟังอ่ะ ใช้เวลาที่จะอ่านพระคัมภีร์ จดจ่ออยู่ที่พระเจ้า แสวงหาพระเจ้าผ่านการอธิษฐานนะครับ ใช้เวลาในการศึกษาเพื่อเข้าใจถ้อยคำพันธสัญญาของพระเจ้า มันต้องเรียนนะ มันไม่ใช่อ่านไปเรื่อยๆอ่ะ แต่มันต้องศึกษาและมีความเข้าใจอย่างแท้จริง นะครับ ก็ให้ชีวิตของคุณ แล้วก็ครอบครัวของคุณเนี่ยนะครับ ชวนเขาด้วยสามารถที่จะมาจดจ่ออยู่ที่ถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกัน เราจะได้มีความหวังไปด้วยกันนะครับ แล้วก็รับรองเลยนะครับว่าถ้าเราทำเช่นนี้นะครับ ความหมดหวังเนี่ยมันไม่มีทางที่จะมาป้วนเปี้ยนอยู่ในจิตใจของคุณผู้ฟังแล้วก็ครอบครัวได้อยู่เสมอไปเลยนะครับ ให้เราดูนะครับว่าความหวังกับความชื่นชมยินดีเนี่ย ความหวังกับความชื่นชมยินดีเนี่ยมันจะมาควบคู่กันเสมอเลย แล้วก็รวมไปถึงสันติสุขด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังจะเห็นว่าสามคำนี้มาด้วยกัน แล้วก็มีพลังมากเลย มีความหวัง นะครับ มีความหวัง เราหวังได้ยังไงนะ อ๋อ เราศึกษา คำสัญญาของพระเจ้า พันธสัญญาของพระเจ้า แล้วเราก็จะมีความหวัง แล้วเราก็จะมีความชื่นชมยินดี เมื่อเรามีความชื่นชมยินดี เราก็จะมีสันติสุขนะครับ ทั้งสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่มีพลังที่กำลังทำงานอยู่ในจิตใจของคุณ คุณรู้ไหมครับว่าความเป็นจริงก็คือผู้คนทั่วไปเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะเขาไม่ได้พ่ายแพ้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบ รอบตัวเขาเลยนะครับ เอ่อคนที่เขา พ่ายแพ้เนี่ยเหตุผลที่เขาพ่ายแพ้ก็เพราะว่าเขามีสิ่งที่ผิดที่อยู่ในใจนั่นก็คือความคิดที่ผิดอะนะครับ เขาไม่ได้แพ้ของภายนอกเลยนะ เขาแค่แพ้ความคิดภายใน เท่านั้นเองนะครับแม้ว่าภายนอกอาจจะมีสิ่งไม่ดีมากมายเข้ามาต่อต้านชีวิตเราแต่ถ้าเกิดจิตใจของเรานะจดจ่ออยู่ที่พระวจนะคำของพระเจ้าคำสัญญาอันดีของพระเจ้าอยู่เสมอใจของเรายังไงก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังแล้วเราก็จะไม่มีใจที่แพ้คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่ามันจะเป็นยังไง คุณก็จะมีทั้งสันติสุข มีความชื่นชมยินดีซึ่งเป็นสันติสุขและความชื่นชมยินดีที่เหนือธรรมชาติเกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปเขาจะได้รับได้นะครับมันก็จะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา และสิ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นมนุษย์ ที่เป็นชาติพันธุ์ที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรทั้งสิ้น การยอมแพ้ไม่ใช่ทางเลือกในชีวิตของคุณ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ความหวังเนี่ยจะผลักดันให้คุณก้าวต่อไปอยู่เสมอ ยังไงก็ตาม ถ้าคุณยังยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าอยู่เสมอ ไม่ใช่ไปจดจ่อโฟกัสอยู่กับสถานการณ์เลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น เอาตาเอาใจของคุณมามองที่คำสัญญาของพระเจ้าอยู่เสมอ คุณก็จะก้าวไปสู่อนาคตที่สดใส ที่พระเจ้าได้จัดเตรียมเอาไว้ให้กับคุณตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มีพลังมาก และตรงนี้บอกได้เลยว่านะครับ พระคำตรงนี้บอกว่า ขอพระเจ้าแห่งความหวังทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี และในสันติสุขในความเชื่อนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเรามองดูที่พระเจ้า มองดูที่ถ้อยคำของพระเจ้า เรายกให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นใหญ่กว่าปัญหาหรือสถานการณ์ด้านลบ และเราก็เชื่อ เชื่อง่ายๆเลย เชื่อตามถ้อยคำของพระองค์ เราก็จะเห็นความหวังเกิดขึ้น แต่อันนี้มันก็คือสิ่งที่เชื่อมโยงกันนะครับ มันเชื่อมโยงตรงที่ว่าถ้าตัวคุณเอง คือเอาใจหรือเอาชีวิตไปสนใจสิ่งอื่น ไม่ได้สนใจในถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ย มันชัวร์เลย มันไม่มีทางเลยที่คุณจะมีความเชื่อ ความหวังได้ คือถ้าไม่จดจ่ออยู่ที่พระคำเนี่ย บอกได้เลยว่าความเชื่อของเราจะไม่ทำงาน คุณจะไม่รู้ว่าคุณควรจะเชื่อพระเจ้าอย่างไร หรือเชื่อ เอ่อ ยังไงดี เชื่ออย่างไรดีล่ะ เชื่ออะไรบ้างล่ะ ถ้าเราไม่ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า คือคุณจะไม่รู้ว่าคุณควรจะเชื่อแบบไหน ถ้าคุณเองไม่เรียนรู้ ไม่ทำความเข้าใจในถ้อยคำของพระเจ้านะครับ นี่เป็นเรื่องที่ต้องเรียนกันจริงๆ นี่คือเหตุผลนะครับที่ผมเนี่ยตัดสินใจที่จะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังในรายการนี้นะครับ เพราะเมื่อเรานะครับทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้รู้จักถ้อยคำของพระเจ้า คุณก็จะมีความเชื่ออย่างถูกต้อง คุณก็จะรู้ว่าคุณควรจะเชื่อพระเจ้าอย่างไร แล้วในที่ ความเชื่อตรงนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นความหวังทำงาน และเมื่อความหวังทำงาน มันจะมีความชื่นชมยินดี มีสันติสุขเกิดขึ้นในชีวิตของคุณผู้ฟังอย่างแน่นอนนะครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคุณมีทั้งความหวัง ความชื่นชมยินดี และสันติสุขในใจของคุณ คุณเองจะไม่มีวันที่เหนื่อยล้าจนไม่สามารถลุกได้ คือทุกอย่างเนี่ยนะครับที่มันเป็นด้านลบเนี่ยมันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของมารซาตาน มารซาตานต้องการที่จะดูดเอาพลังงานออกไปจากชีวิตของคุณ ทั้งๆที่ชีวิตของคุณที่อยู่ในมือพระเจ้าเนี่ยพบชัยชนะแน่นอน แต่เขาพยายามจะไซโคร เล่นสงครามจิตวิทยากับคุณ ทำยังไงก็ได้ให้คุณหมดความหวัง แล้วก็เลิกเดินในทางของพระเจ้า คือมันต้องการที่จะทำให้จิตใจของเรารู้สึกเหนื่อยล้า และเมื่อมีผู้คนที่มีจิตใจเหนื่อยล้า เขาก็เลยตัดสินใจที่จะยอมแพ้นะฮะ เขาก็จะตัดสินใจหยุดไม่หวังละ แล้วก็จะทำให้เขาไม่มีแรงที่จะยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า คือคำสัญญาของพระเจ้าเนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ยังไงก็ชนะแน่นอน แต่ทำยังไงก็ได้ที่มารซาตานจะทำยังไงก็ได้ทุกวิถีทาง เพื่อให้เราล้มเลิกที่จะเดินในพันธสัญญา แล้วก็ยอมแพ้มีจิตใจที่สิ้นหวังไปซะก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำความเข้าใจกับถ้อยคำอยู่เสมอ และเรารู้ว่าเราควรจะเชื่ออะไร เชื่ออย่างไร เราก็จะเห็นว่าความหวังเนี่ยมันจะทำงานสู้กับการหลอกลวงของมารซาตาน จิตใจเราก็จะมีความชื่นชมยินดี มีสันติสุข ก็จะทำงานขึ้นมาในจิตใจของเรา หน้าที่แห่งนั้นมันจะไม่มีจิตใจที่เหนื่อยล้า หดหู่ ไม่มีการยอมถอดใจ ไม่ยอมแพ้ วันนี้นะครับ ผมอยากจะท้าทายคุณผู้ฟังนะครับ หมั่นรักษาจิตใจให้แน่วแน่ ติดไว้กับถ้อยคำของพระเจ้า อย่าไปเชื่อคำโกหกของมารซาตาน แล้วก็ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ฟังเลยนะครับ บางครั้งอ่ะ คุณผู้ฟังอย่าไปไปดูข่าวร้ายมาก อย่าไปอ่านเรื่องลบๆมาก ผมอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังให้ตลอดเวลานะ จดจ่อที่พระคำของพระเจ้า เพราะเราจะได้มีความหวัง สิ่งดีๆ จะต้องเกิดขึ้นในบั้นปลายสุดท้าย ในคำสรุปอย่างแน่นอน ให้เราเนี่ยมีความคาดหวังว่าชัวร์นะครับ พันธสัญญาของพระเจ้าชนะแน่นอน มีอนาคตที่ดีของเราแน่นอน คุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะหวังแบบนี้ด้วย เพราะอะไรครับ ผมไม่ได้พูดลมๆแล้งๆนะ ก็คำสัญญาของพระเจ้าที่มีไว้เนี่ย มีไว้ให้สำหรับคริสเตียนทุกๆคนเนี่ย นี่แหละเป็นที่ที่เราจะหวัง ในวันนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณจะทำอะไร คุณก็จะให้ความหวังมีชีวิตขึ้นในชีวิตของคุณนะครับ แล้วก็ไม่ยอมแพ้เป็นอันขาด ผมหวังว่าพระคำในวันนี้นะครับ จะหนุนใจคุณผู้ฟังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่ พระองค์ทรงมอบความหวังให้กับลูก ลูกดีใจที่ได้อยู่ในพระองค์ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นรอบโลก เป็นข่าวร้าย เป็นอะไรก็ตาม แต่ลูกก็ยังสามารถที่จะมีความหวัง มีความชื่นชมยินดี แล้วก็มีสันติสุข ลูกเชื่อว่าลูกจะมีสุขภาพที่ดีได้เสมอ เพราะว่าเป็นคำสัญญาของพระเจ้าที่เขียนเอาไว้ในพระคัมภีร์ นี่เป็นความปรารถนาดีจากองค์พระผู้เป็นเจ้าพระบิดา ในวันนี้ลูกขอรับถ้อยคำของพระองค์ รับคำสัญญาของพระองค์มากมายที่พระองค์สัญญาไว้ในพระคัมภีร์ ในทุกสถานการณ์ลูกก็จะประกาศสิ่งดีๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ลูกมีความคาดหวังในสิ่งดีๆที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ และวันนี้ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์นำลูกไปในที่ที่ถูกต้อง ไปในเวลาที่เหมาะสม ลูกขอขอบพระคุณพระบิดาสำหรับความดี ความรักของพระองค์ ขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน คุณผู้ฟังครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในรายการของเราในวันนี้นะครับ จะทำให้คุณผู้ฟังได้จดจ่อที่ถ้อยคำของพระเจ้า และจะทำให้มีความหวัง ความชื่นชมยินดี และมีสันติสุขนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ